เชิญท่านสุทนต์กล้าการขายอภิปรายครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ กระผมสุทนต์กล้าการขาย สมาชิกวุฒิสภาหมายเลขหนึ่งหกเก้า จากจังหวัดอุทัยธานี ก่อนอื่นต้อง ขอต้อนรับ คณะผู้ตรวจการแผ่นดินทุกท่านที่เข้ามา ชี้แจงผลงานที่ผ่านมา ผมเอง เคยเป็นส่วนหนึ่งของ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้เห็นวิธีการทำงานกระบวนการ ข้อจำกัดในหลายๆด้าน ซึ่งวันนี้ ผมขออนุญาตที่จะ ต้องข้อสังเกต สักสองสามด้าน เพื่อให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรัฐบาล และ ผู้ตรวจการแผ่นดินได้เห็นว่าการทำงานของผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน หาที่พึ่งไม่ได้ แหล่งสุดท้าย ก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินนี่แหละนะครับที่จะ ไปแสวงหาข้อเท็จจริง ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในปัญหา ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาที่ดิน ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม และก็เรื่องที่มีผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง ซึ่งที่ผ่านมา ท่านผู้ตรวจการก็จะต้องส่งเจ้าหน้าที่ เข้าไปสำรวจไปตรวจสอบ ในพื้นที่ว่าสิ่งที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบนั้น มี ข้อจำกัด มีหน่วยงานไหนที่ต้องเกี่ยวข้องบ้าง เพื่อให้ได้ข้อมูลได้อย่างครบถ้วน บางเรื่อง ต้องใช้เวลา และก็ลงพื้นที่จริง สิ่งหนึ่งที่ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินประสบก็คือเรื่องของงบประมาณ ในการที่จะส่งเจ้าหน้าที่ ไปตรวจสอบไปลงพื้นที่ ที่เรียกว่าการไต่สวนหาข้อเท็จจริง ดังนั้นเรื่องงบประมาณเป็นสิ่งสำคัญ สี่ร้อยกว่าล้าน ผมคิดว่ายังไม่เพียงพอ ต้องเพิ่มเติมให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วย นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งครับ ส่วนประเด็นที่สอง เพื่อเป็นการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับผู้ตรวจการแผ่นดิน สามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ให้ได้รับความเดือดร้อน ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น คือการคุ้มครองชั่วคราวเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็มีความพยายามที่จะเสนอแก้ไขกฎหมาย แต่ว่าบางครั้งบางเรื่อง ผู้เดือดร้อนนะครับจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ เจ้าหน้าที่รัฐ และความเสียหายที่เกิดขึ้น หากผู้ตรวจการแผ่นดิน มีหน้าที่เช่นไม่ว่าจะเป็นหน้าที่โดยตรงหรืออำนาจหน้าที่ในการร้องให้มีการคุ้มครองชั่วคราว ก็จะก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำ ทางปกครองของฝ่ายปกครองอย่างน้อย ก็มีเวลาในการที่จะช่วยระงับยับยั้งความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นมากขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็พยายามที่จะเสนอแก้ไขกฎหมายเรื่องนี้ก็ขอเป็นกำลังใจเพื่อลดช่องว่าง ในข้อจำกัด ในการที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ กรณีผู้ตรวจการแผ่นดินมีคำวินิจฉัยแล้วเสนอไปยังคณะรัฐมนตรี เพื่อให้พิจารณาสั่งการตามที่เห็นสมควรจากการปฏิบัติ ผ่านคณะรัฐมนตรี แต่เรื่องรับเรื่องไปแล้ว ก็ไม่มี ระยะเวลากำหนดที่ชัดเจนว่าจะต้องรายงานผลการดำเนินการกลับมาให้ผู้ตรวจการแผ่นดินว่า เมื่อไหร่ บางครั้ง ปัญหากรณี ไม่ชัดเจน พอส่งเรื่องไปแล้วคณะรัฐมนตรีก็เพียงแต่รับทราบ แล้วก็เงียบ เป็นไปได้ไหมครับว่า หากมีการกำหนดระยะเวลาให้คณะรัฐมนตรีเมื่อ สั่งการแล้วก็ให้ส่งเรื่องมาที่ผู้ตรวจการแผ่นดินทราบอาจจะใช้เวลาหกสิบวัน เก้าสิบวัน หรือหนึ่งร้อยยี่สิบวัน เพื่อบรรเทา ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ส่วนที่เรื่องน่ายินดี ที่ท่านผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้บอกว่า ในจำนวนห้าองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเนี่ย ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชนเป็นอันดับหนึ่ง เรื่องนี้เรื่องจริงครับ ผมเองนั้น เข้ามาเป็นสมาชิกวุฒิสภา เข้ามาเป็นกรรมาธิการกิจการองค์กรกิจการ องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบและการเสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภา มีโอกาสได้ลงพื้นที่ มีโอกาสได้ไปพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การดำเนินงานต่างๆของผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็ได้เห็นความตั้งใจ เห็นความ กระตือรือร้น ในการจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ หากเราไปดูในสื่อออนไลน์ สื่อต่างๆก็จะเห็นว่า ผู้ตรวจการแผ่นดิน ไม่ใช่เสือกระดาษ สามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จากแสนสาหัสจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐเจ้าที่ของรัฐ ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะมาเติมเต็ม ในรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้อย่างดีที่สุดครับ ดังนั้นในวันนี้ผมก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็ขอแสดงคารวะ ด้วยจิต ขอให้ทุกท่านมุ่งมั่นทำงานในหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ผมพร้อมเป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณท่านประธานครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ